เอามาดูอีกกระทรวงหนึ่งที่เขาตั้งอกตั้งใจในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเปิดเผยนะครับว่าปีนี้อ้อยเผาเข้าโรงงานน้ำตาลต่ำสุดในประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้นเลยครับ
อืม เยี่ยมมากค่ะ
อ่าพร้อมขอบคุณชาวไร่อ้อยนะแล้วก็โรงงานน้ำตาลนะครับที่คืนอากาศสะอาดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อช่วยดูแลสุขภาพของคนไทยนะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้ขอความร่วมมือไปถึงโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศให้รับเฉพาะอ้อยสดเข้าหีบโดยมีการชะลอระงับยับยั้งและยุติการเผาไร่อ้อยพร้อมทั้งยุติการรับอ้อยเผาเข้าหีบนะครับตามแนวทางมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลดมลพิษทางอากาศของท่านนายกรัฐมนตรีและก็มีมติครม.ออกมาเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ให้ผู้ประกอบการอ้อยและน้ำตาลทรายงดการรับซื้ออ้อยเผาโดยเด็ดขาดครับส่งผลเลยครับส่งผลให้สถิติการผลิตอ้อยแล้วก็น้ำตาลทรายฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ของโรงงานน้ำตาล ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศออกมานะครับพบว่าชาวไร่อ้อยแล้วก็โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศให้ความร่วมมือครับตัดแล้วก็รับอ้อยเผาเข้าหีบต่ำสุดในประวัติศาสตร์ก็คือเขาสามารถลดลงใกล้แตะระดับร้อยละสิบขณะที่อ้อยสดเข้าหีบสูงถึงร้อยละเก้าสิบนั่นหมายความว่ารับอ้อยที่ไม่ได้มีการเผาเนี่ยไปมากเลยทีเดียวนะครับส่งผลให้ภาคอีสานตอนบนไร่เลียงไปจนถึงภาคกลางเนี่ยมีคุณภาพทางอากาศนะครับที่ดีขึ้นหมายความว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในการออกมาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจนอกบ้านเพิ่มมากขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านยังได้ขอบคุณนะครับไปยังผู้บริหารโรงงานน้ำตาลแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่าร้อยละเก้าสิบที่ให้ความร่วมมือไม่รับซื้ออ้อยเผาแล้วก็ไม่มีการเผาอ้อยตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาสะท้อนจากสถิติอ้อยเผาที่ลดลงครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มลดลงเหลือตัวเลขหลักเดียวซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยคนไทยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศบริสุทธิ์คืนอากาศสะอาดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับสังคมไทยและเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เป็นอุตสาหกรรมรักโลกได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็ขอความร่วมมือกัน แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่